มิติคนรักว่าวเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ว่าวไทยไม่สืบสานให้หายสูญ
นะครับคนกับบ้าน หลายเรื่อยๆนะครับความปลอดภัยครับก็มีอ่า
กางเต็นท์โต้ลมหนาวฟังเสียงสะดูดูว่าวติด
ลูกๆมาบู
ความรู้สึกยังไงนี่มาเล่นว่าวนี่สนุกไหม
สนุกครับสนุก
ย้อนยุคใช่ไหม
ครับผม
คิดถึงอดีตเป็นเด็กใช่ไหม
<laughs> ครับ
เช่นเดียวกับครูเลย
ครับผม
นะเป็นเด็กก็ต้องพาลูกเล่นแต่ก่อนเราเป็นเด็กพ่อต้องเหลาไม้ทำให้แต่พัฒนาขึ้นคือมีไฟ
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีไฟเนาะ
ครับผม
สมัยก่อนโอ้เนี่ยอันนึงนี่ลงทุนไปเท่าไหร่ถึงเป็นว่าวตัวนี้
ก็เกือบสองพันอ่ะ
เกือบสองพันใช่ไหมคะโอ้เกือบสองพันแล้วมีกี่ตัวคะเนี่ย
สามตัวสี่ตัว
สี่ตัว
ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่
อ๋อมีทั้งตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่แล้วเคยปล่อยขึ้นพร้อมกันไหมคะ
ไม่ไม่ฮะ
ปล่อยทีละทีละตัว
มีมีแค่ตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่ที่ปล่อยพร้อมกันครับ
ทีละดวง
เหรอเพื่อจะให้เด็กเปรียบเทียบตัวใหญ่ตัวเล็ก
ครับ
เป็นครูไหมคะนี่
เป็นช่างครับ
อ๋อเป็นช่างโอ้ชอบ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 แล้วใส่หางยาวไหมนี่
ยาวประมาณยี่สิบกว่าเมตรสามสิบเมตร
โอ้นี่กำลังทำไฟอยู่ใช่ไหมเนี่ยอยู่ชั้นปไหนคะเนี่ย
ครับไฟครับ
ปสามครับ
ปสามอู้เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยไหนดูสิลูกเดี๋ยวให้ให้ให้ยายถ่ายหน่อยเออยายก็ชอบนี่แหละ
ยัง
ยายเป็นผู้หญิงแต่ชอบเล่นว่าว ไม่ได้ก็ร้องไห้เลยเป็นเด็กนี่ พ่อต้องทำให้ <laughs> อุ้ยสวยมากเลยลูกสวยมากเลยตัวนี้เป็นตัวตัวตัวใหญ่หรือตัวกลาง
ทำไมใส่ไม่ได้วะ
ตัวกลาง
อ๋อตัวกลางตัวเล็กกว่านี้อีกใช่ไหม
มีครับเล็ก
อ๋อมีเล็กกว่านี้
ประมาณนี้
จ้ะตัวหนึ่งก็ตกเข้าสองพันแพงตรงไหนคะมันแพง
ก็มันอันนี้ก็ประมาณพันกว่าบาทแล้วพันห้าแล้ว
อ๋อ ผ้าใช่ไหมฮะ
ทั้งผ้าทั้งตัวเนี่ยพันห้าแล้ว
อ๋อทั้งตัวด้วย
ไฟก็ประมาณเกือบ ไฟพวกโดนพวกโดนขโมยไปวันก่อน
อ้าว
โดนขโมยไฟก็โดนขโมยหางก็โดนขโมย
คือว่ามันตกครับ แล้วก็มีขโมยไอ้ตัวนี้ แล้วก็หางแล้วก็ไฟครับ
โอ้คนใจร้ายขโมยของกันไป นะคะนี่คือว่าวสีฟ้านะคะของน้องเข้ามาจากจังหวัดสุรินทร์ก็เลยมาสอบถามว่าตัวหนึ่งนี่มันตกเท่าไหร่สอบถามแล้วราคาประมาณ สองพัน บาทพี่น้อง ทั้งหกตัวก็เท่าไหร่ล่ะนี่สามตัวก็ตกแล้วเกือบหก สองพันกว่าบาทนะคะไม่ใช่ สองพัน พูดคุยนะคะมาซักถามนะคะด้วยความอยากรู้อยากเห็นขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ความรู้ขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะคะที่เราแล้วบางท่านก็มากางเต็นท์นะคะนี่มากางเต็นท์แล้วเข้าใจว่าเป็นสายไฟไม่ใช่นะคะนั่นคือจุดกางเต็นท์นะคะบรรยากาศดีๆนะคะแสงสวยงามมีลมก็เลยยังเล่นไม่ได้นะคะตอนนี้อุ้ยสวยพี่น้องสวยแห้ง ยำแรงคือคักขึ้นแน่แต่พี่น้องบรรยากาศดีมากนะคะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นี่เข้าคลิปแล้วนี่มาชมว่าวอย่างเดียวงานนี้โอ้โห อากาศดีมากอากาศดีมากสุดยอด สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณหกโมงนะคะตอนนี้ใครที่เอาว่าวมานะคะต้องไปแจ้งลงทะเบียนเพื่อจะได้รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ไงลูกสวัสดีครับชื่ออะไรแนะนำหน่อยครับ
ชื่อเด็กชายพงศกรเสนานนท์ครับชื่อเล่นชื่อคิวครับ
อ่า เรียนที่โรงเรียนไหนลูกตอนนี้อยู่มไหน
บ้านปราสาทครับ
มสามเหรอคะ
มสองครับ
มสองที่ไหนครับ บ้านปราสาทอ๋อบ้านปราสาทเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเนาะ
บ้านปราสาท ครับ
เป็นของทำเองนี่ใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับลูก
ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ
สองร้อยกว่าบาทเอาอะไรทำลูกถึงเป็นว่าวตัวนี้มาลูก
เป็นไม้ไผ่เหลาโครงกลางแล้วก็ ไม่ใช่หรอปีกก็ไม้ไผ่นะครับ แต่กระดาษนี่เป็นผ้าร่ม
อ๋อเป็นไม้ไผ่นะคะเอามาเหลา ไม่ให้มีเสี้ยนเลยเนาะจากนั้นก็ไปซื้อผ้าร่มมาแล้วหนูทำยังไง เย็บใช่ไหมลูกอ๋อเย็บนึกว่าใช้กาวติดก็คงไม่อยู่เนาะ
สามครับ
ขึ้นได้สามรอบแล้วขึ้นสูงไหมครับ
สูง
แล้ววันนี้หนูไม่ได้ใส่ไฟเหรอลูก
ไม่ครับพอดีไม่มีแบตใส่
อ๋อไม่มีแบตนะคะยังขาดต้นทุนอยู่เนาะอ่าถ้าวันนี้หนูโชคดีได้รางวัลเอาไปต่อยอดอีกนะลูกเด้อ เออถ้าเป็นถ้าเป็นผู้จัดงานจะให้เป็นพวกไฟเอาไปแต่งสำหรับคนที่หรือว่าคนที่เขามีแล้วเขาอาจจะให้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะมาร่วมงานเออเป็นครั้งแรก ครั้งแรกของที่นี่ที่ได้จัดงานขึ้นเนาะ
ครั้งแรกของเด็กๆด้วยครับ
ครั้งแรกของเด็กๆครั้งแรกในชีวิต ก็ว่าได้แล้วจะเป็นสิ่งที่หนูประทับใจ เช่นผู้สัมภาษณ์แอดมินนะคะชอบว่าวมาตั้งแต่เด็ก ถ้าไม่ได้เล่นว่าวนี่นอนไม่หลับ ค่ำคืนก็อย่างนี้ยังไม่เข้าบ้านเนาะแต่ก่อนมันมีทุ่งนาเดี๋ยวนี้มันมีแต่บ้านคนอยู่ในเมืองมันจะมีทุ่งนารอบนอกพ่อก็ไม่ทำอันใหญ่หรอกทำอันเล็กก็ไปนั่งเฝ้าทั้งวันจนตัวดำปิดปีแต่มันสนุกลูกมันสนุกถ้ามันมีลมเนาะ ถ้ามีลมมันก็จะขึ้นโอ้ยดีใจด้วยที่มีพ่อกับแม่สนับสนุนนะลูกนะเป็นคนดีของเอาไว้ปีหน้าถ้าทำเก่งๆเอาไปแข่งกับเขาเลยนะคะอ่าค่ะสนับสนุนให้ลูกทำทำแบบนี้ดีกว่าไปอย่างพวกเกมเนาะให้เล่นให้เหลาไม้ให้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสมือทั้งสองข้างแล้วมันจะพัฒนาสมองถึงแม้ว่าโตแล้วก็ต้องผ่านตรงนี้เนาะอืม โอเค ขอบคุณมากๆเห็นที่ห้วยลาดเขาก็มีงานได้พาลูกไปชมไหม
ยังครับ
เออปีหน้าก็พาไปชม เขาบอกว่าเป็นเป็นงานใหญ่มากนะคะ ที่สุรินทร์บอกหรือว่าบุรีรัมย์ที่เขาจัดงานเพิ่ง มานานแล้วตัวนี้มานานแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ชมต่อเนาะ อ่า สวย สายไฟหลุดค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชายตัวเล็กๆก็มาช่วยนะคะ เอ้ยอ่อนซ่อนเด้อพี่น้อง อ่าปีหน้าจะได้เจ๋งกว่านี้ปีนี้เอาได้เท่าไหนก็เอาสู้ไปนะคะ ใส่หางด้วยหางยาวกี่เมตรเนาะนี่
หางยาวประมาณยี่สิบครับ
น่านเหมือนกันเลยนะคะหางยาวยี่สิบเมตร ทุนเท่าไหร่คะเนี่ยลงทุนเท่าไหร่คะ
ลงทุนหกร้อยกว่าบาทแล้วครับ
อ่าทุนนี้มีไฟด้วยราคาหกร้อยกว่าบาทนะคะ เพื่อลูกชายทำได้ทุกอย่าง
ลงตกแล้ว
อ๋อสงสารสงสารตกแล้ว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  ลมยังไม่มาต้องสองทุ่มเนาะ นะเธอจ๋า นี่เป็นบรรยากาศร้องนะคะเพื่อชีวิตนะคะ เอ่อคนรักว่าวเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ว่าวไทย ไม่สืบสานก็สาบสูญ กางเต็นท์โต้ลมหนาวฟังเสียงธนูดูว่าวติดไฟ ความสุขนะคะ ข้างร้านพานทองการยางตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อยู่อย่างนี้ สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข
เพลงเพื่อชีวิต นี่แหละค่ะ ตอนนี้ยังปล่อยขึ้นไม่แล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ ท่ามกลางหมอกนะคะพี่น้องคะนี่กลางธงหน้าเด้อพี่น้องโอ้โหนั่นเห็นมาแล้วขึ้นแล้วตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะวันนี้เราจะได้ชมกันหรือไม่นะคะพี่น้องคะเข้ามาลุ้นกันเด้อลุ่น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 นี่ขึ้นไปตัวหนึ่งแล้วแสงวิบวับวิบวับเลยอุ้ยออนซ่อนแห้งโอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องนู่นล่ะค่ะสี สีน้ำเงินสีแดงนะคะที่เห็นเป็นจุดๆนะคะ ปิ้งรถตู้นะคะ แคมปิ้งโชคดี มีความสุขในการท่องเที่ยวเด้อพี่น้องอ่ามาช้าดีกว่าไม่มานะคะมาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคู่สุวิทย์เด้อนี่ โอ้ยนักร้องคักแห้ง โอ้นี่ก็มักร้องเพลงคือกัน เออมีความสุขเนาะค่ะเนาะ สุดยอดแต่ว่าวขึ้นไม่ได้นะคะคณะนี่เป็นตัวที่สองนะคะ คู่กันอยู่นะคะน่าจะมีหางด้วยเนาะ จะได้สวยๆนะคะเออ โอ้สวยมากค่ะ นั่งเป็นจุ่มเลยพี่น้อง พูดเป็นตะมวนเจ็ดว่าขึ้นย้ำไหนล่ะลูกขึ้นย้ำไหนล่ะนี่ ที่ขึ้นย้ำไหน
บ้านสองทุ่มสามทุ่มครับ
ฮะนี่มันจักทุ่มแล้วลูก
งูครับไม่ได้ต้องสองทุ่มครับมั้ง
โอ้อีกสิบนาทีสองทุ่มลูกละ เอาขึ้น
ไปครับไปครับ
ล่อส่งกำลังใจ
ครับผม
ลุ้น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  <laughs> ลุ้นลุ้นขึ้น ปาด โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่คือเขาทาแท้ก๋วยเตี๋ยวเต้าทานตัวนี้ ปาดเนี่ยค่ะเอ้ยคนมาเขาคิวซื้อหลายค่ะ เฮ็ดน้ำกับบ่ทัน ปาดติโถ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ผู้ใดสนใจสั่งก๋วยเตี๋ยวดูว่าวไปด้วยสั่งก๋วยเตี๋ยวไปด้วย ขายดิบขายดีนะคะ อ่า โอ้นี่ก็เป็นรถที่จอดที่จะมาชมว่าวนี่งานว่าวบ่หน่อยเด้อ
สั่ง
เขาขาย
ค่ะ
ปิ้งขายเหรอนี่
ใช่ค่ะ
สุดยอดสุดยอดอ้าวอร่อยอร่อย อ่าไปเดินนะคันนี้ออกแล้วคันนี้ออกแล้ว เดี๋ยวเราก็ตามนะคะ เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าชมบนท้องฟ้าที่เราเห็นนะคะ นั่นคือ ว่าวนะคะนั่นคือว่าวแสงสีว่าวทั้งนั้นเลยนะคะบางตัวไม่มีแสงอย่างที่ครูลีบอกนั่นแหละนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่ ก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย